ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเผยรู้สึกเห็นด้วยกับแนวคิดของ Crypto ประธานาธิบดีแห่งอาร์เจนตินา Alberto Fernandez เผยรู้สึกเห็นด้วยกับแนวคิดของ Crypto ที่มีเริ่มเข้ามาบทบาทมากขึ้นในเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาในระหว่างการสัมภาษณ์กับทาง CajaNegra ช่วงเมื่อวานนี้ Fernandez ถูกถามว่าเขาจะพิจารณาใช้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือไม่หรือแม้แต่การเลียนแบบเอลซัลวาดอร์ในการทำให้บิตคอยน์กลายเป็นสกุลเงินประจำชาติผมไม่ต้องการที่จะคิดไกลถึงขนาดนั้นแต่ไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะปฏิเสธ Fernandez กล่าวบางทีนั่นอาจเป็นทางเลือกที่ดีพวกเขาบอกว่าข้อดีของบิตคอยน์คือมันจะช่วยทำให้เงินเฟ้อนั้นแทบจะเป็นโมฆะเขากล่าวอธิบายแน่นอนว่าอัตราเงินเฟ้อเป็นปัญหาที่อ่อนไหวที่สุดปัญหาหนึ่งของอาร์เจนตินาหากประเมินจากดัชนีความยากจนของโลกตอนนี้เราจะอยู่ที่อันดับสอง Fernandez กล่าวนอกจากนี้แล้วประเทศยังมีการควบคุมการแลกเปลี่ยนสกุลเงินอย่างเข้มงวดส่งผลทำให้การแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศในตลาดมืดนั้นเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม Fernandez ดูเหมือนว่าจะระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับการให้ความสนใจในตัวของบิตคอยน์มันเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันในระดับโลกและผมต้องสารภาพว่ามันเป็นประเด็นที่ผมควรต้องศึกษาอย่างระมัดระวังในกรณีของผมมันยากที่จะเข้าใจว่าสินทรัพย์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรเขาพูดโดยอ้างอิงถึงมูลค่าของบิตคอยน์ที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลายคนในโลกมีความกังวลกับเรื่องเหล่านี้และนั่นคือสาเหตุที่โครงการหรือระบบของมันยังไม่เติบโตมากเท่าที่ควรประธานาธิบดีกล่าวเห็นได้ชัดเจนว่าความสนใจใน Crypto ของอาร์เจนตินานั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเพราะความสามารถในการใช้แทนเงินดอลลาร์สหรัฐในทางอ้อมซึ่งช่วยให้ประชาชนสามารถปกป้องความมั่งคั่งจากมูลค่าที่ลดลงของเงินเปโซอาร์เจนตินาได้นอกเหนือจากบิตคอยน์แล้วเหรียญสเตเบิลคอยน์เช่นใดก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักเทรดชาวอาร์เจนตินาด้วยเช่นกันกดอ่านข่าวประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเผยรู้สึกเห็นด้วยกับแนวคิดของ Crypto ต่อที่ Siamblockchain